มึงเนื้อแค่นี้เกือบหกร้อยมันแพงไปปะฮะ ปิ้งย่างญี่ปุ่นร้านลับกลางทองหล่อที่บอกเลยว่าโคตรอร่อยร้านโอนิคุโตะโกฮังแบบอวยอวยเป็นยากินิกุแบบราคาที่บอกเลยว่าคุณภาพดีมากวากิวจานเนี้ยสองแปดศูนย์กูบอกเลยว่าเนื้อนุ่มละลายในปากเลยอะคู่กับท็อปปิ้งไข่แดงคือบอกเลยว่าฟินปากละมุนสุดๆ
รีวิว วา กิน
มัน creamy นัวหอมเนื้อมากๆ อันนี้จะเป็นวากิวสเต็กห้าร้อยเก้าสิบ บาท เนื้อลายสวยมากย่างเสร็จแล้วเนี่ยเนื้อจะมีความจุยซี่ฉ่ำปากมาก
บาท
เอามากินคู่กับข้าวของเขานะมึงเอ้ยบอกเลยว่าอันนี้โคตรนิพพานข้าวจากฟุกุโอกะนุ่มหนึบหอมมากราดซอสเนื้อลงไปอีกนิดนึงนะ
กะ ลา
มันเข้ากันสุดๆเลยอันนี้โคตรดี หรือถ้าใครชอบกินโยเกะเนี่ยเขาก็จะมี สอง แบบนะ เป็นเนื้อวากิวถาดแบบนี้ราดซอสแล้วก็คลุกได้เลย ตัวไข่แดงจะเพิ่มความ
เลย
creamy และความนัวเข้าไปอีกโอ้โห
โอ้
และเนื้อนุ่มละลายในปากเลยอะมึง โยเกะเนื้อสับเขาก็มีเหมือนกันขยำรวมกันกินคู่กับโคนเลิศมากนี่จะเป็นคอนโดเนื้อ
นะ อัน
เอ ไฟร้อยแปดสิบ
เจ็ด
บาท แต่รสชาติแม่งเหมือนบินไปกินที่ญี่ปุ่นเลย เนื้อแม่งคุณภาพดีมากจริง ๆ มึง นุ่มฉ่ำแบบอ๋อกูยอมจ่ายราคานี้คุ้มราคามากๆ โคตรอร่อยตาโต ขบวนลิ้นก็มาเหมือนกัน ที่สำคัญคือไม่เหนียวแล้วก็ไม่คาว เอามากินคู่กับน้ำเลมอนของเขาเนี่ยคือมันสดชื่นมาก
เอา
จริงๆที่ร้านเนี่ยจะมีเนื้อให้เลือกอีกเพียบเลยนะเว้ยวากิว
วา
เอ ไฟ ลายสวยๆทั้งหมดเลยยอมรับว่าเนื้อคุณภาพดีมากจริงๆ
ยอม
ขนาดซาซิมิยังสามารถกินดิบได้อะไขมันแทรกเข้าไปในเนื้อกินแล้วละลายในปากเลยอะ
มึง
กูชอบมากเครื่องดื่มก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่นโค้กโฟสหรือว่าแบบแอลแบบเลมอนตำหอมสดชื่นมากยอมรับว่าทุกอย่างคือคุณภาพดีมากจริงๆ
เครื่อง มาก
เอาไปเต็มสิบแบบไม่หักเลยโคตรอร่อย